ครับบ่ครับมันบ่ครับ
ก็พอได้
ได้เตรียม
โอ้ได้ห้าหกแต้ม
ไปเขาซอยนั่นได้อครับไปซอยนั่นเด้อหลายหลายซอยนั่นซอยนั่นนี่ซอยหนาเนี่ยซอยไปนี่เดี๋ยวใส่เด้อ
ไปนี่เห็นปะ
แมนแมนครับเดี๋ยวใส่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยไปเอาเลยนี่หันแล้ว
เนี่ยไฟตะบึ้มบึ้มอยู่เนี่ย
หลายแค่นกไง
โอ้ นี่มันบอกครับนะ
อันนี้ผมหมายไว้ครับหมายไว้เลี้ยงสองตัวครับ นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวซอยหนาเด้ออย่าลืมเด้อ อันนี้แปดแปดแต้มอันนี้ตบรุดสองนี่นะ
ว่าพอละได้ ได้เจ็ดแล้วละไม่เป็นอย่างนั้นนี่ก็ได้ไม่เนี่ย
ตบรุดสองนี่นะ อืม
ได้เจ็ดแล้ว
แก้วครับผม
มาดูครับแต้มสามจะทำได้หรือเปล่าพี่น้อง ดึงออกจากกอไผ่ครับ เป็นนกรู้น่าดูแล้วครับ เอาครับแต้มสามมายังไง สยามสับเอาเป็นสับแล้วครับ เอา เอา เข้าเลยเกินครับ เอา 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 ตั้งแข็งด้วย ยังไง เอาเอา มันครับแบบนี้มันครับปึ๊บโอ้ เอายังไงครับพี่น้องวันนี้ ได้มาสอง หลุดไปสองครับ ตัวนี้จะ ทำได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็นนกรู้ครับกว่าจะขึ้นได้ แล้วก็ดีดเข้าต้นมะม่วงแล้วก็เพิ่งจะออกมาครับ เอาจะหลุดอีกหรือเปล่า พะเนียดผมตั้งแข็งแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับเพิ่งแก้แก้แก้รอบหนึ่งแล้ว เขาไฟเข้ามาเอา เขาไฟมาตัวนี้จะเข้าก่อนระหว่างเขาไฟ เอาระหว่างเขาไฟมองคอนแล้วมองคอนแล้วเขาไฟมองแล้ว เอา ก็เรียบร้อยจริงครับพี่น้อง พักกล้องอยู่แป๊บเดียวครับเสร็จเรียบร้อยเลย เอาครับผมมาดูหมายนี้ต่อครับพี่น้อง ถ้าแต้มหมายนี้เข้าติดก็แต้มที่ที่หกนะครับ อ่าบางแต้มบางไม้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องเพราะว่า มันไม่ไม่เหมาะที่จะถ่ายครับเป็นใกล้บ้านช่องเขาเราจะไปตั้งโทรศัพท์ถ่ายก็ไม่ได้ครับก็เกรงใจเขาครับผม เขาก็ไม่รู้ว่าเรามาต่อนกเราไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ครับผม เอา ยังไงก็รอชมครับ รถก็เยอะนะครับผม เราก็ต้อง ระแวดระวังเลยครับเราอย่าไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับผมเอาครับผม รอชมต่อไปภาพกีฬามันๆครับผมไม่ได้เอากล้องขึ้นครับพี่น้องตอนนี้แดดร้อน เอารอชมครับผม อ้าวพี่น้องจะทำได้แล้วแต้มหก สิบโมงกว่าแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอ้ สายมา เริ่ม เริ่มเหนียวแล้วครับ มาก็เข้ามามาอย่างเทพ ตีบนมาเลย มาก็มานอนเฝ้าแล้วบ้าเนี่ย โอ้ ครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว หมายนี้ จะทำได้หรือเปล่าแต้มแปดครับผม เสียงเล็กครับผม ซ้ายมือเขาเอ่ยขวามือนี่ก็ เขาก็ต่อยมะม่วงครับนกก็ตื่นบ้างครับที่แรกตัวนู้นเข้าแล้วครับ พอดีข้างบ้านเขาต่อยมะม่วงครับนกก็เลย ตื่นตกใจดีดออก ยังไงแต้มแปดสิบเอ็ดโมงแล้วจะทำได้หรือเปล่า ยังไงแต้มแปด ใช้ได้นะครับตัวนี้เสียงเล็กมีคารม ผมฟังไม่ชัดเหมือนมีอ่างนะ เสียงรถครับ อยู่ใกล้ถนน จังไหนจังไหน จังไหน บักนี่ตีบอลพุ่นละ จังไหนบึ้ม รถ รถ จังไหน จังไหนจังไหนมาอีก ที่ทำดีนก เลยเอนกป่าตัวนี้เสียงเล็กเนี่ย นี่ เสียงยิบตาเลย มันเถียงยิบตาเลยครับเข้ามายังไม่หยุดเลย ไว้ใจเพชรสยามได้ครับวงใน อีกหนึ่งตัว นอกจากเจ้าหลี ใช้ได้ใช้ได้ ยังไงถ่ายชมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเสียงเล็กกว่าจะได้ครับลีลาดีจัดเถียงกับนกต่อนี่โอ้โหไม่ยอมแพ้นกต่อเลยครับ เถียงเพชรสยามผมเอาทุกคำครับ เผลอเร็วกว่านกต่อผมอีก เถียงนะ ตัวผู้แน่นอนครับ เป็นนกใหม่อยู่ครับพี่น้อง เป็นนกใหม่อยู่ ใส่หัวขาไว้ก่อน ขอใส่หัวขาไว้ก่อนครับผม นกเสียงเล็กครับผม เสียงดีครับทำเร็ว ก็จะใส่ ก็จะใส่ห่วงขา number ศูนย์สามศูนย์นะครับศูนย์สามศูนย์ number ศูนย์สามศูนย์ นี่ครับ number ศูนย์สามศูนย์เรียบร้อยครับผม ใส่ถุงครับผม เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆเกือบจะครึ่งแล้วครับตอนนี้ก็ คงต้อง ได้เอาลงไปหาทีมงานครับตัวนี้ก็น่าเสียดายนะครับมัน มันอยากเข้าอยู่ครับแต่ว่ามันระแวงครับเป็นนกรู้ครับ คือเข้ามาอีกอยู่ฝั่งหัวเสาอีกฝั่งครับ เข้ามาปุ๊บ พอมีมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บมันก็เด้งออก มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บมันก็เด้งออกอยู่ห้าหกรอบครับมอเตอร์ไซค์ก็ วิ่งเยอะครับเส้นนี้ก็ น่าเสียดายอยู่ครับผมใส่อยู่ฝั่งนี้ครับ มันอยู่หัวเสาพุ่มไม้อีกฝั่งหนึ่งครับผมน่าเสียดายน่าเสียดายครับจำเก้าไม่ได้ครับผม เอา เดี๋ยวคงต้องเอาลงย้ายไม้ เข้าไปหาทีมงานก่อนครับทีมงานก็หิวข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงนะครับ คงไม่ได้ครับตอนครึ่งวันนี้เก้าแต้มครับเอา เอาแปดแต้มก็พอครับผม เอายังไงขออนุญาตเอาลงก่อนครับผม
มันครับบ่ครับมันบ่ครับ
ก็พอได้
ใจเตรียม
โอ้ได้ห้าหกแต้ม
ไปเขาซอยนั่นได้ครับไปซอยนั่นเด้อหลายหลายซอยนั่นซอยนั่นนี่ซอยหนาเนี่ยซอยไปนี่เดี๋ยวใส่เด้อ
ไปนี่เห็นบ่
แมนแมนครับเดี๋ยวใส่
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
เห็นไฟตะบึ้มๆอยู่เนี่ย
ไปเอาเลยนี่มันอะไร หลายคักนกไง
มีหดบอกครับนะ
อันนี้ผมหมายไว้ครับหมายไว้เลี้ยงสองตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวซอยหนาเด้ออย่าลืมเด้อ อันนี้แปดแปดแต้มอันนี้ตบรุดสองนี่เนี่ย
ว่าพอละได้ ได้เจ็ดแล้วละบ่เป็นหยังดอกนี่ก็ได้มื้อเนี่ย
ตบรุดสองนี่เนี่ย อืม
ได้เจ็ดแล้ว
เจ๋วครับผม
ของแท้ใส่อีก
ผมรถใช่ไหม
คือรถบ่บ่ใส่หลายดอกมันบ่นั่นหรอกคือรถบ่เน้น เน้นประเด็กนี่ละ
ไป ยุงครับพ่อแม่น
โอ้หนูเขย่าโอ้เขย่าบ่ได้เสียโทษมา
ต้นยุง
โอ้เหี่ยว นี่ได้ดาว
แมนมีเลยเนาะ
ไปคล้ายๆกันเลยมันก็ไปอยู่
ครับเป็นมาเนาะอาทิตย์มามาสิสอนเป็นเหลือ
เกลือนี่เกลือ
มัน หลายล้านนี้มันหน่อยๆนี่เหลือมันนี่ก็ได้
โอ้ย
นี่ครับ เรือลากจูงเรือลากจูง
มันอยากมันคุ้งเด้อ
เออโอ้งั้นโอ้หมดหมดเรา
เอ๊ะ มันเป็นจังไงวันหมดนี่ไหม
ห้วยดังมันดีคืออย่างนี้กัน
ฝนไป
หอยไว้ก็ได้ ทางใต้ไหม
จอดตอนลงน้ำขางคลองอย่างนี้ น้ำว่างๆเนาะ
ปาดเชิญฮอดขี้ดินผมก็เลย
มันบ่เลิกเด้
บ่ฮอด
เกือบสูสีแหละ
โอ้ยจะพูดเล็กเลย
สูสีจนแดงแหละ
เกือบฮอดแล้ววะมันกันนั่นเนาะ
นี่ครับเรือนะครับผม
น้ำมันน้ำมันลดลงเลยนี่
เป็นน้ำโป๊ะว่าว่าว่าผมเนาะ
เรือลาก หน้าแก่แก่ทรายครับแก่ทราย
อืม
โป๊ะเปล่า
บ่แก่ทรายแก่แก่ทรายไปส่ง
เปล่าเลยเปล่าทางลุง
โปเป้าหันนั้นมันลงจมอย่าพุ่นแล้ว
เขาร้อยอยู่ก็ได้ก็ยัน
เออ
เอา
ฮะ
เอามามาจากเบี้ย
มามาครับพี่น้องกินข้าวไปเลย
เอาเอาเอาเลย เอา
เจนโบจับอยู่ในหอกเขาแล้วครับ
เอาเขาเสียเขาเสีย
เขาอยู่หันละ
กินโผตกมาเขาเสีย
เขาเสียเขาเสีย
อ๋อตัวนี้เป็นตัวบังคับ
แม่ดึงไว้เพราะเห็นเป็นอันยังไงลงใส่อัน
บ่ให้มันเก๋ไง
โอ้เห็นว่ากันแล้วจัดแล้วมุนเละเหมือนมุนเหมือนละข้างล่างไง
แต่มันสิเวียงไปทางไหนแล้วติ อันเรือมันเบา
นะครับพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆกินได้กระแซ่บหรอครับเมื่อนี้ผมมันน่ะ
เอาซะเอาไว้คือเก่าได้ดิ เออโอ้ยจะไปอีกแล้วครับ
ก็ได้เนาะเขาอยู่ก็ได้นั่งเฮ็ดกับเขาอยู่ก็ได้สนุก
อืม อืม
ศึกษา
สาว
นอกจากนี้
สายสายคล้องต้องบ่มีครับพี่น้องกินข้าวอาหารตามสั่งเราต้องบ่มีก็ต้องหาครับ
บ่ใช้ของกับใช้ไม่น้ำแล้ววะ
เออบ่เข้าป่าก็ลงห้วย
ว่า
เราบ่มีการซื้อกับข้าว
ไปแก้เพื่อนเนาะ อุ้ยหมอไม่ยังเนาะของห่อเขาไปอ่ะ
อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวกินครับเราต้อง
เขามาเขาก็บอกมาแม่
บ่มีก็กินปลาแดกบองเอา เออ
ครับยาว
อืม
แล้วราคาไปซื้อปลาปลอมก็กิน
อืม
ใช่ครับ เนี่ยเปื่อยไว้มามั้งของคุณเนี่ย
ต่อหยกด้วย
ฮะ
ต่อหยกด้วย
บอก
อืม
เย็นทักหา
บอกไหมเหรอ เงียบ เพิ่งเสร็จธุระท่าน
นี่คือเดือดเดือดน้ำ เป็นหอม เจ๊น้ำออกมาหมด
มือคือแล้วกลัวแห้งทดน้ำอีกแล้ว
หมูก็ได้เป้าอยู่ บ้านตัวอยู่ที่เกี่ยวครับดีแล้วก็ เดี๋ยวอากาศ
ไม่เรียบร้อยเลยคือเงียบ
สงกรานต์ปีใหม่สบายเนาะอาจารย์เนาะ
แบบนั่งลิ้นเลยนี่
บ่มีแผลกับเอาเตียงมัดใส่กระตุงที่ขาแล้วเนาะลงมา
เอ้ยบนลงก็ได้นั่งนั่นกระโดดแม่งเลย
อืม
เฮ็ดห่านลง
อืมบ่เตียงใส่แท้แหละ
บ่เฮ็ดห่านจุ่มน้ำเลย
อืม
ปัดหอดน้ำน้ำบัดน้ำท่วม
กับเตียงนี่สิเนาะบ่เตียงใส่กระตุงที่ข้างนะ
มันคือเขาพี่
บอกว่า
บ้า
ผีอ่ะขึ้นอ่ะ
ตรงนี้ก็ท่วม
จ้าปานนี้เนาะ <laughs>
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จนะครับพี่น้องก็ จิบกาแฟครับผมนั่งดูเรือครับ นั่งดูเรือ
เรือยาวเรือยาว
เรือแจวครับเรือแจว
เออเรือพ่วง
นี่ครับ เดี๋ยวผมนึกว่าเรือแจว นึกว่าเรือแจว
ลงนิ้วก็ได้นะครับ
ทางบนทางทึ่งน่ะรถน่ะรถพ่วงอันนี้น่ะเรือพ่วง
พ่วงน้ำมันไปได้ เอาหยัง ก็เจ้าบ่
จำตำแหน่ง
นี่ครับ
สั่นเป็นเจ้าของอีก ธรรมดา มันฉี่ก็เนี่ยข้างมาแค่แค่ บัวท่านลงแล้ว เอาลงมาย่างมันจะไปออกไปเลย ไม่เลย แค่แต่นกเขาแค่แต่นกเขาเลย
ไปเที่ยวพระทางไป
พี่น้องตอนนี้ก็มีนกป่า เขาของอาจารย์โทนนะครับหลังจากกินเขากินปลากินน้ำกินกาแฟ
ยังไงผมก็สิไปไล่ออกอยู่
ครับ
ว่าอย่างจะแปดแต้ม
กำลังสีเขาครับ
ไม่ได้บ่สิบกว่าถึงเนี่ยบายมัน
ขึ้นเลย
เอาแล้วครับคู่แล้วครับแปดแสนแปดล้านอาจารย์ทุนครับ
ลงแล้วลงแล้วลงมางานนี่แล้ว
ลงบ่ลงบ่
ลงมางานนี่แล้วนี่
ลงบ่
มางานย้อนนี่แล้วนี่ ซื้อไปงานสารมีใบนี่
จังไหนจังไหน
เฮ้ยมันเถียงกันจังหน่อยนะมันพอได้อารมณ์ได้ไหม ผมมี โทสะบันดาลโทสะได้ไหม
ไม่นก เบิ่งบรรยากาศเนาะบ่แม่นนกป่า ที่ให้มันได้จังใจ มันก็เอาอยู่พอแห้ง
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ้ย
แค่สูบยาสูบวะ
ฮะ
แค่สูบยาสูบวะนกมันตื่นวะขาเข้าหนีบัง
มันเกี่ยวกันจังวะ
เกี่ยวกันแล้วมันได้กินยาสูบมันก็หนีวะคนอยู่
โอ้หาวาน
มันปวดตดว่ะ
สุดอยู่บ้านก็บดินจะโตดแห้งได้นกสิตื่น
เออ
เพราะมันมีนกเขานกข่อย
เออมันเขา
กระตัวนั้นไปดิ เอาก็ใกล้ใกล้ๆกันก็มีตัวหนึ่งไปหันบ่แม่นบ่
มันน่าสิติดแล้วมั้งเขาว่า อย่าสูบยานกตื่นหรอ
มาใส่นกก็ใส่ใกล้กันพอดเว้ย
นี่ยานเขาได้เล่นด้วย
มันบ่แม่นอาศัยมัน
อาศัยเขาเขาให้
เว้าขันแน่แล้วก็เออมันก็จะยั่วกันขัน
โอ้ไงอาศัยแอมแปะ
เออไอ้แปะเขาไม่ใส่ไก่ข่อยนกข่อยได้แปดบ่ขันน้ำกันเลย
อืม มีแปดเลยสิ
บ่ขันจักตัวไปดิ เขาก็สิมาเล่นค้ากันแล้วเนาะ
แถวนี้บ่มีผู้ใดมาใส่คังวะ
โอ้ยเขาเศร้าเฮ็ดแล้ว
เห็นบ่
เออแตะก่อนน่ะหลายโพดนั่งก็บ่ได้ เหี่ยวใส่หัว
อะหยัง
คัง หญ้าดำปื้อๆต้มซา
คนบ่ค่อยเฮ็ดกันคนบ่ค่อยเฮ็ดเล่นกันเนี่ย
ปลูกแล้วมันตายจ้ะปลูกใส่แล้ว เอามันคือบ่ลงมาแล้วจ้ะ อะไรมันออกกันเนี่ย
มันนั่นเพิ่นโมโห
แต่ว่าเห็นหมอหนึ่งปลูกปลูก ปลูกอันนี้เลยเด้ นางงามปลูกอันนี้เลย ปลูกต้นน้ำสาเลยเอาเอาใบมันไปเฮ็ดอันนี้ ได้ปุ๋ย
มาแค่ปุ๋ย
อืม
โอ้
เอา
มันดีจังวะ
ดีแล้วเนาะก็ได้ขายแล้วพุ่นตัวหนึ่งไปอาจารย์แม่ม หันจะไปใส่อีกก็จะขาที่เม็ดเนี่ยตัวนั้นไปแล้ว
มันมีนั่นแหละมันบ่มาทางนี้มันย่าน เอ้าเพชรสยามพอแล้วพี่แปด บ่ขันได้ครับบ่อยากลงเอ้าหายหอย
ลงบ่ลงบ่
ลงแล้วเนาะ
ใส่ใส่อันนี้
บางงาไม่อยู่ไปก็หาทางลงอยู่มันสิลงว่า
ใช้อยู่มันบ่สูงเลย
ไปไป อยู่อดได้หรือ
กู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 
ผู้นึงดึงกันอยู่นั่นไปกัน นั่นน่ะซองละซองละ มันก็เถียงกันได้หรอ มีตัวสู้เขาล้มได้ตี พูดอะพูดอะ เสียงมันเป็นตาย่านได้หรอ เสียงนิดหน่อยหนึ่ง เออ
บักแปดแสน
ดึงมันหัวสักมาเลย ถึงหัวสักแล้วนะดึงอีกดึงอีกไปถึงหัวสักแล้วเร็ว
ต้นกระเดา
กล้องเมียแมงซุ่มเลยชัดๆว่าหาเนี่ย ทายขามตรงนั้นไปซิเวนยูนตัวสีขาวไหม
ผู้ใด
กล้องเมียมันสื่อว่าไม่
ของแม่งก็แกงหมดแหละเพราะยักปีสองปีวะเนี่ย
โทรศัพท์มัน บอ มันซูมไหม เมื่อแจ้งดีแล้วว่าสนุก
เอาซื้อรุ่นใด
Oppo ตัวใหม่ไหม
โอ้
ตัวใหม่ล่าสุด ให้พรเบิดก่อนเจ้าของก็เสี่ยว เอาแมงแบบ
เอาอันนี้ก็กินซุ้งฮีโร่
<laughs> ซูมได้เบิดปี ตรงไหมอีก มันหาทางลงยุ่น โอ้ลีลาแมงเนาะ เปลี่ยนดูวิญญาณ
อ่าครับหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับพี่น้องได้ยินเสียง นก ป่าขันอยู่พุ่มนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีลูกหรือตุ้มไข่นะครับ แต่ แม่มันบินออกไปแล้วครับ จุ่มหน่อยพี่น้อง โอ้เป็นลูกโทนครับพี่น้องเป็นลูกโทน นี่ครับแม่เสียงพ่อเสียงดีด้วยครับ เสียงกลางไปโตเรียกใสๆเลยครับ อืมนกป่า นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงครับผม พี่น้องสรุปคลิปนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้ แปดแต้มตั้งแต่รอบเช้ารอบบ่ายมาก็ได้หนึ่งแต้มครับเป็นลูกนกครับผม ให้อาจารย์ทุนเลี้ยงนะ
สามแต้มได้ลูกนกกัน
อาจารย์วิทย์ได้กี่แต้ม สามโอ้ธรรมดา อาจารย์ทุน
เอาได้สองครับ
ได้สองแทงมาได้ได้หนึ่งได้หนึ่งตัวเอามาสองเนาะ
เอาก็ได้สองละ
โอ้ตัวหนึ่งเนี่ย เออพระเอกเขาอ่ะ สุดหล่อ <laughs> ไอ้หนุ่มแว่นดำ
เจ้าพี่ได้มันก็พังอ่ะ
เนี่ย
จมลงพุ่นอ่ะ
ครับคลิปผมที่ขอจบเท่านี้นะครับผมผมกับทีมงานนกเขาใหญ่สายคล้องสวัสดีครับผมคลิปหน้าจะไปยังไง รอชมครับผมต้องหันตำรวจกับโทรมาหา ชวนไปวังน้ำเขียว
บอกนี่ว่าตำรวจช่วยของของขัง